นครปฐมในนามของพรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้ตัวจริงเสียงจริงมาพบปะพี่น้องกันแล้วนะครับเบอร์29นะครับวันอาทิตย์ที่ 14
ยอดเยี่ยมเพื่อไทยจะเปลี่ยนไหมต้องเพื่อไทย เพื่อไทย เราต้องเลือกกันและทุกคนนะ อดีตนายกแน่ๆอ่ะขอเสียงปรบมือจ้า ท่านในนามเพื่อไทย โอ้ยสาตามมานี่เลยนะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ เห็นในคลิปแล้วเนี่ย
ท่านคะ
เห็นในคลิปแล้วอะ
ท่านได้แน่ ขนแขนลุก
ไม่ ต้องช่วยกันทุกคน
ช่วยกันแน่นอน
ค่ะ
ยังไงก็อย่าลืมชาวดอนหวายด้วย นะคะเพราะชาวดอนหวายรักเพื่อไทย ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะไม่เจ็บไม่จนค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อย่าลืมนะคะรักกันนะ
ตัวจริงเสียงจริงนะครับตัวแทนของเราจะฝากอะไรให้กับ ท่านว่าที่นายกของเราคนต่อไปเรียนเชิญเลยนะครับทั้งสองแพงนะครับทั้งทางภาษีเพื่อไทยได้สัญญากับเป็นนโยบายนะครับกับพี่น้องแพงนะครับเพราะเรา
ขอโทษด้วยนะครับ
จากนโยบายต่างๆที่ผ่านมาตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยทุกวันนี้ก็ยังพิสูจน์ได้นะครับว่าเรายังใช้กันอยู่ไม่ว่าจะเป็น30 บาทรักษาทุกโรคนะครับ เราใช้กันแล้ววันนี้ เรทนะครับ10,000 บาททุกคนนะครับทุกหลังคาเรือนนะครับทั้งประเทศนะครับวันนี้ท่านเศรษฐา ทวีสินนะครับว่าที่แคนดิเดตนายก คนต่อไปของประเทศไทยเลือก รัฐบาลชุดใหม่นะครับเพื่อนำพาประเทศไทยของเรานะครับให้เจริญก้าวหน้าวันนี้ท่านเศรษฐา ทวีสินนะครับว่าที่แคนดิเดต นายกของ พรรคเพื่อไทยนะครับมาเยี่ยมเยียนพบปะพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดน้ำดอนหวายนะครับพ่อค้าแม่ขายทั้งสองฝั่งนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ถ้าท่านต้องการที่จะให้เศรษฐกิจกลับมาดีนะครับหรือ
สวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับวันที่ 10วันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคมนะครับ 2566 นี้นะครับเป็นวันที่พวกเราจะกำหนดชะตา อนาคตของน้ำดอนหวายนะครับท่านใด ที่อยากจะฝากถึงปัญหาหรืออยากเรียกร้องนะครับวันนี้ ว่าที่แคนดิเดตท่านนายกนะครับท่านเศรษฐา ทวีสินนะครับมาเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวตลาดน้ำดอนหวายนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกที่วันนี้ท่านลงพื้นที่นะครับมาดูปัญหานะครับมารับฟังปัญหาของพี่น้องและพร้อมทั้งผู้สมัครสสทั้ง6เขตของจังหวัดนครปฐมในนามของพรรคเพื่อไทย
เยี่ยมเพื่อไทยจะเปลี่ยนหมายต้องเพื่อไทย
นะครับวันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภาคมนะครับเข้าคูหากาเพื่อไทยทั้งสองใบให้กับเพื่อไทย29 นะครับ2 เท้า9เข้าคูหานะครับประกาเบอร์ ใดนะครับแต่วันนี้นะครับเพื่อไทยจะกลับมารับใช้พ่อแม่พี่น้องจะมาใช้วิธีการคำนวณว่า ใครคนไหนรวยคนไหนจนไม่ต้องมาคิดกันแต่ถ้าบ้านใครมีอายุ ตั้งแต่16 ปีขึ้นไปนะครับรับนะครับเงินการออม โดยระบบนายก คนต่อไปของประเทศไทยของพรรคเพื่อไทยเบอร์ 29 ครับมาเยี่ยมเยียนมาพบปะพี่น้องชาวตลาดน้ำดอนหวายครับที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับมีปัญหาที่จะฝากไปถึงยัง ว่าที่รัฐบาลคนใหม่ได้นะครับว่าต้องการให้แก้ไขอย่างไรหรือว่า
เลือกพรรคเบอร์ 29 นะครับพี่น้อง ผู้สมัครอย่าลืมผมด้วยนะ
ต้องการจะให้
เบอร์ 9
นะครับต้นทุน จะลดให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ครับผมเข้าได้เลยนะ
ที่ทำมาค้าขายเมื่อพ่อค้าแม่ค้า
เข้าต่อ
นะครับก็คือมาแล้วครับมาหาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องหนึ่งเสียงหนึ่งสิทธิ์ของท่าน
ขอโทษนะครับขอโทษด้วยนะครับ
นะครับขอ ด้วย
ขอโทษ
เป็นเสียงจากทีมงานของ พรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้โดย ท่านเศรษฐาทวีสินนะครับท่านว่าที่แคนดิเดตนายก
ยาวเลยครับยาวเลยยาวเลยยาวเลย
หรือ นะครับ แต่สมัยรักไทยรักไทยทุกวันนี้ก็ยังพิสูจน์ได้นะครับว่าเรายังใช้กันอยู่ไม่ว่าจะเป็น30 บาทรักษาทุกโรคนะครับ
สวัสดีครับฝากพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับวันนี้คุณเศรษฐาทวีสินครับ
ได้ใช้กันแล้ววันนี้
แคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยครับมาเยี่ยมพี่น้อง
ทางท่านเศรษฐาทวีสินนะครับก็มีท่าน
สวัสดีครับ
ขอโทษนะครับว่าที่แคนดิเดตท่านนะครับขอประทานอภัยอาจจะเกะกะท่านบ้างนะครับขอประทานอภัยด้วยเนื่องจากทีมงานของ พรรคเพื่อไทยนะครับโดย การนำของท่านว่าที่แคนดิเดต นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเราคนต่อไปของพรรคเพื่อไทยนะครับวันที่ 14 พฤษภานะครับ
ฝากพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับ
วันที่
กว้าง
14 วันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภานะครับให้กับพรรคเพื่อไทยนะครับตากันให้เลยสไลด์ทั้งคนทั้งพรรคนะครับวันนี้ท่านเศรษฐาทวีสินพร้อมด้วยทีมงานว่าผู้สมัครสสทั้ง 6 เขตในจังหวัดนครปฐมได้เดินทางมา พบปะพี่น้องท่านใดมีปัญหาหรือว่า มีอะไรจะฝาก
โอ้โห
เรียนเชิญครับทักทายพูดคุยกับเลยนะครับวันนี้ท่านได้ให้เกียรติลงมาพบปะพี่น้อง ชาวตลาดน้ำดอนหวายกันถึงที่แล้วนะครับดังนั้น
แฟนพันธ์แท้แฟนพันธ์แท้
ท่านจะรับฟังปัญหาจากพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดน้ำดอนหวายหรือว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องที่เดินผ่านมา
ถือเลยครับถือเลย อ่า ขยับหน่อยเราขยับหน่อย
นายก
แล้วหันหน้ามาทางนี้ครับหันหน้ามาทางนี้เดี๋ยวเข้าไปด้วยเข้าไปด้วยครับเข้าไปเลยครับเข้าไปเลย
นะครับวันนี้ ตัว ท่านแล้วมีปัญหา
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
จะฝากอะไรให้กับ ท่านว่าที่นายกของเราคนต่อไปเรียนเชิญเลยนะครับถ้าสองเพลงนะครับต้องเพลงประชาชนพรรคเพื่อไทยได้สัญญา
ขออนุญาตครับถอยนะครับขออนุญาตครับ เดี๋ยวประชาชนเดินไม่ได้ครับพี่ขออนุญาตถอยนะครับขอแถวเดียว
เป็นนโยบายนะครับ
สู้ สู้ เพื่อไทยกาเบอร์ 29 เพื่อไทยกาเบอร์ 29 จากสสเขตเบอร์ 9 เบอร์ 9 สู้ไม่สู้สู้ชนะแน่นอน ครับ